สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิวพร อ้างเรืองนะคะ ชื่อเล่นชื่อแอนนะคะ ตอนนี้ได้ทาน The Secret Plus นะคะ มาเป็นเวลา แปด วันแล้วนะคะ ความรู้สึกนะคะก็รู้สึกว่าขับถ่ายได้ เอ่อ เป็นปกติหรือบางทีก็รู้สึกขับถ่ายได้ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายตัวเองก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากตอนแรกที่หนัก เอ่อ เก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ผ่านมาอาทิตย์นึงแล้วก็ตอนนี้น้ำหนักเหลือที่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ด กิโลกรัมนะคะ รอบเอวนะคะ ตอนแรกรอบเอวอยู่ที่ สามสิบเก้า นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า นะคะ ก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆจาก Secret Plus มากนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ได้แบบส่งคลิปช้า เผอิญว่าติดเอ่องานธุระด่วนนะคะ ก็เลยส่งคลิปช้าไปหน่อย ขอบคุณค่ะ